สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูสีเนื้อของทุเรียนปราจีนกันนะครับจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยก็ได้ครับที่ได้แกะทุเรียนปราจีนนะก็เดี๋ยวบอกก่อนทุเรียนชุดนี้ผมได้มาจากร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงนะครับผมไปคัดท้ายรถมาในราคากิโลละ180 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูรูปทรงกันหน่อยว่าราคา180เนี่ยมันได้ทรงประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้เบอร์กล่องที่มันเป็นทรง AB นะครับตอนนี้ราคากล่องเขารับซื้ออยู่ที่กิโลละประมาณ205 บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับก็แล้วแต่พื้นของโอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่า180ที่ผมได้มาเป็นทรงประมาณไหนครับเนี่ยครับทรงประมาณนี้ เปลือกก็อาจจะหนากว่าของจันนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ลูกด้วยถ้าลูกใหญ่ก็เปลือกหนามากถ้าลูกกลางๆประมาณนี้ก็ไม่หนามากครับเป็นเปลือกกลางๆแต่ว่าทุเรียนส่วนนี้ผมบอกก่อนนะครับมันสีเนื้อไม่จัดมากเพราะว่ามันมีตัวสุกท้ายรถมาลูกหนึ่งนะครับผมก็ได้ลองชิมแล้วก็รสชาติแบบหวานหวานแสบคอเลยครับแต่ว่าสีเนื้อไม่จัดเลยมีคนไปคัดท้ายรถกันอยู่ประมาณเกือบ10 คนนะครับก็ได้ชิมกันลูกนั้นน่ะได้ชิมกันทุกคนเลยนะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติหวานจัดมากแต่ว่าสีเนื้อเนี่ยไม่เหลืองจัดเลยสีเนื้อแบบนวลๆนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราดูรูปทรงกันประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปแกะเช็คสีเนื้อกันว่าสีเนื้อประมาณไหนทรงไม่สวยนะตอนนี้ยอมรับเลยว่าทรงไม่สวยชุดนี้ผมได้มาประมาณ200กิโลนะเอาสักไข่แตกเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวฟังเสียงกันก่อน เสียงนี้น่าจะโอเคนะ มันแล้วแต่สวนหรือเปล่าบางสวนก็สีเนื้ออาจจะจัดนะ เพราะว่าผมเห็นหลายคนที่เขาขายเขาโพสต์กันก็สีเนื้อแบบอลังการมาก สีเนื้อประมาณนี้ครับทุกคนสีนวลๆนะสีไม่เหลืองเข้มเลย ก็ลองดูลองตัดสินใจดูครับทุกคนเนี่ยครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับสีเนื้อประมาณนี้แต่มันเป็นทุเรียนแก่นะเนี่ย ดูจากผิวเนื้อมันเป็นทุเรียนแก่นะเพียงแค่ว่าสีมันไม่เข้มแค่นั้นเองครับ ดูหลายๆลูกเอาครับมันอาจจะมีลูกที่สีเข้มก็ได้ แต่ถ้าสีไม่เข้มก็น่าจะอยู่ที่สวนแล้วล่ะครับ สวนอาจจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งสีนะ สีก็เลยไม่เข้า ที่ผมพูดแบบนี้ก็ชาวสวนเป็นคนบอกเองนะครับ ลูกนี้สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับผิวประมาณนี้ แต่ก็น่าจะไม่มีสีเข้มกว่านี้แล้วแหละ เป็นเนื้อสุกกำลังกินนะครับทุกคน เสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะ <laughs> ก็ไปคัดทุเรียนชุดนี้มาแหละครับ ไข่แตกเลย ได้ของมาแค่200โล เสียงก็เลยยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ลูกนี้มีแค่3ภูครับ มีแค่นี้เลยที่เหลือก็เป็นภูหลอกนะ จะเรียกว่า3ภูเลยมันก็ไม่ถูกครับ มันเป็นแค่2ภูเม็ดนะครับ ภูที่3มีแค่เม็ดเดียว อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูสีเนื้อกันเลย สีประมาณนี้ครับ ไม่เหลืองมากนะ แต่ว่าสีนวลๆ เป็นทุเรียนแก่แล้วครับ เป็นทุเรียนแก่เนื้อหนึ่งนะ เพียงแค่ว่าสีไม่เข้มแค่นั้นเอง แต่รสชาติคือมาเต็มมาก กลิ่นหอมเลยแหละ อันนี้คือภูหลอกนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีเนื้อหรือเปล่า ภูหลอก มีแค่นี้ครับ นิดเดียวเอง โอเค เนี่ยครับทุกคนสีเนื้อก็ประมาณนี้ แล้วก็เปลือกไม่หนามากนะ เนี่ยครับ เป็นลูกประมาณไซส์ประมาณไม่เกิน2โลครับ ก็เปลือกก็กลางๆนะ ไม่ได้บางมาก แล้วก็ไม่ได้หนาด้วย แต่สีเนื้อก็ประมาณนี้ครับ น่าจะพอเห็นกันแหละเนาะ สีเนื้อไม่ค่อยเข้มมาก เป็นสีนวลๆนะครับ สีประมาณนี้แต่ว่ากลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติที่หวานจัดนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วครับว่าทุเรียนชุดเนี้ยสีไม่เข้ม มันก็น่าจะแล้วแต่สวนครับทุกคน บางเจ้าผมเห็นขายใน Facebook เนี่ยคือสีเข้มมาก สีจัดมาก เขาบอกเป็นทุเรียนปราจีน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าที่ผมขายเนี่ยคือเขาไปตัดจากสวนปราจีนมาแล้วก็วิ่งมาที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ผมก็ไปซื้อมาเลยเพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยขายนะ แล้วก็ของไม่มีขายด้วย อยากเอามาลองเหมือนกัน สีก็ได้ประมาณนี้ครับ น่าจะอยู่ที่สวนแหละ แล้วแต่สูตรปุ๋ยเขาด้วย แกะกันต่อครับ ลูกนี้ก็มี1ภูแล้วก็2เม็ดนะครับ มี1ภูใหญ่แล้วก็2ภูเล็กๆ2ภูเล็กๆเนี่ยมีแค่ภูละเม็ดนะครับ ที่เหลือก็เป็นภูหลอกครับ ถ้าถามว่าทุเรียนชุดนี้มีทรงสวยมาไหมมันก็มีมานะครับประมาณสัก500กิโลเนาะแต่ว่ามันมีออเดอร์หมดแล้วผมก็เลยไม่ได้มา ก็เลยได้มาเป็นเบอร์รองสวย <laughs> ประมาณนี้แหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลย เบอร์สวยเขาขายอยู่ที่220 บาทครับโลละ220อันนี้คือราคาส่งนะทุกคนราคาส่งค่าท้ายรถนะ เบอร์สวยส่งราคา220แล้วก็เบอร์รองสวยอย่างที่ผมได้มาคือ180 บาทค่าท้ายรถนะครับ โอเคเนี่ยครับ1 ภูกับอีก2 เม็ด ลูกนี้เป็นทรงตกไซส์ลาดำครับลูกนี้ค่อนข้างสวยนะได้เนื้อเยอะครับแต่ก็ตูดรีบๆไปนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูสีเนื้อกันครับ ตกไซส์ลาดำนะ ลาดำนี่แหละของดีเลย เขาบอกว่าถ้าทุเรียนไม่แก่ลาดำไม่เข้าจริงไหม อันเนี้ยเขาบอกมานะผมได้ยินเขาพูดมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาพูดกันมาอย่างเงี้ย โอ้ยลูกนี้กลิ่นหอมมาก โอ้โห ลูกลาดำ
เอาลูกไหนเนี่ย
เอาไปเลย
นะ
ลูกลาดำสีสวยนะ สีค่อนข้างเข้มเลยเดี๋ยวเปรียบเทียบกับลูกที่แล้วลูกที่แล้วผมก็ว่าสีสวยนะแต่ลูกลาดำสีสวยกว่าสวนเดียวกันนะทุกคนสวนเดียวกันแล้วก็สุกพร้อมกันด้วยสุกวันเดียวกันเลย อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับลาดำหรือเปล่า ลาดำทำให้สีทุเรียนมันสีเข้มขึ้นจริงไหมเนี่ย รู้แต่ว่าผมชอบลาดำนะผมชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เนี่ยสีสวยนะเนี่ย อือหือ อันนี้เป็นภูหลอกครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่เดาว่าน่าจะไม่มีนะ โอ้โห ยังได้อยู่น่าจะได้ประมาณ15 บาทนะเกือบ20 บาทเดาๆเอาสรุปแล้วได้17 บาทครับทุกคนโอ้โหตอนนี้อยู่ที่กิโลละ800 กว่าบาทนะครับชั่งเนื้อนะลูกนี้ก็เป็นลาดำนิดหน่อยนะครับ ก็ได้เนื้อค่อนข้างเยอะนะประมาณ3 ภู 2 เม็ดนะครับ แต่ว่าเปลือกเหนียวนะครับ เปลือกเป็นเหนียวเหนียวอ่ะ
โอ้โห สวยเลย
มา
กี่วันแล้ว
วันนี้วันที่2
วันเดียวพอละ
แหมใจดี เนี่ยครับทุกคนคนเก็บตังค์แล้วเนี่ยเทศบาลมาเก็บตังค์แล้วเนี่ย
เย้ เยี่ยม วันนี้ไม่ว่างเลยเก็บแต่เงิน
ยังไม่ได้ขายของเลยจ่ายตังค์แล้วเนี่ย
โอ้ไร้สดอยู่
โอเคลูกนี้สีประมาณนี้ครับใช้ได้อยู่นะ แกะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาดูสีเนื้อหน้าร้านกันหน่อยครับสีเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ สีไม่ค่อยเข้มมากแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นเนื้อหนึ่งของเขาละครับเพียงแค่ว่าส่วนเนี้ยสีเนื้อของเขาไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่จริงๆเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไปแอบดูร้าน JN ทุเรียนจันทร์นะครับพี่เขาได้ทุเรียนปราจีนมาขายสีเนื้อของร้านพี่เขาเข้มกว่านี้มากนะครับเข้มแบบสีเข้มจัดๆเลยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่สูตรปุ๋ยของแต่ละสวนหรือเปล่านะสีของผมที่ได้มาก็สีประมาณนี้ครับผมก็ทำเป็นถาดละ300นะเป็นราคาย่อมเยานะครับก็จะมีถาดละ300แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น500นะครับแล้วก็ใหญ่สุดก็จะเป็นถาดละ600บาทนะครับเนี่ยครับอันนี้คือถาดละ600บาท ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับทุกคนเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมได้ทุเรียนที่ไหนมาแกะก็เอาไว้ติดตามกันอีกทีนึงครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแถวแถวจันทร์ระยองแหละประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ